เดี๋ยวดื่มน้ำแล้วก็นั่งพักก่อนนะ โอเค มาเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวพี่อิวจะ เช็ดทำความสะอาดใบหน้าให้ก่อนนะ ว่าแต่วันนี้เป็นอะไรมาหรือเปล่าทำไมหน้าดูเครียดๆจัง อ๋อ แค่เซ็งๆนิดหน่อยใช่ไหมไม่เป็นไรมา เดี๋ยวพี่อิวจะแต่งหน้าให้สวยๆเลย รับรองว่าหายอารมณ์เสียแน่นอน นะ ทาลิปมัน โอเค ต่อไปเดี๋ยวลง cushion นะ cushion มีกลิ่นหอมมากเลย น่าจะช่วยทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะ แป้งฝุ่นตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษ ช่วยดูดซับความกังวลได้ มา เดี๋ยวพี่อิวจะดูดซับความกังวลออกให้นะ ส่วนแปรงอันเนี้ย มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ สามารถ ปัดความเศร้าออกได้ ส่วนลิปสติกแท่งเนี้ย จะสามารถคืนความสดชื่น ความสดใสกลับมาให้กับเธอนะ ยิ้มหน่อย ยิ้มกว้างๆ เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงมั่งรู้สึกดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะ ดีใจนะที่ช่วยทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้อะงั้นถ้าวันหลังเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเธอก็แวะมาหาเราได้นะ ได้ตลอดเลย โอเค บ๊ายบาย